ถ้าพูดถึงเรื่องของกินนะครับ เมนูอันโอชะของภูมิภาคเฉาชั่น ทางด้านตะวันออกของมณฑลกวางตุ้ง ทางตอนใต้ของประเทศจีนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนของของอร่อยนะครับ ภูมิภาคเฉาชั่นเนี่ยก็คือประกอบไปด้วยเมืองแต้จิ๋ว เมืองซัวเถานะฮะ แล้วก็เมืองกิ๊กเอียะ เป็นบ้านเดิมของบรรพบุรุษของชาวไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากที่เราคุ้นเคยกัน ถ้าถามคนจีนนะครับว่าไปเที่ยวสามเมืองนี้ไปเที่ยวพื้นที่บริเวณนี้ของประเทศจีน เมนูไหนอร่อยที่สุด โด่งดังที่สุด ชนิดที่ว่าถ้าเลือกแค่เมนูเดียว ทุกคนก็จะพูดตรงกัน นั่นคือเนื้อหม้อไฟสไตล์แต้จิ๋วซัวเถานะครับ พูดมาถึงตรงนี้นะครับ หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเอาก็ไม่ได้แปลกอะไร เคยได้ยินเหมือนกันว่าเนื้อหม้อไฟของแต้จิ๋วซัวเถาเนี่ยมีรสชาติแล้วก็คุณภาพมีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างจะดีงามมากๆนะครับแต่หลายคนนะฮะถามเข้ามาผมเองก็สงสัยนะครับ ก็เลยไปหาข้อมูลมาบอกเอ๊ะ แต่ว่าคนแต้จิ๋วนะครับ ชาวไทยเชื้อสายแต้จิ๋วในประเทศของเราเนี่ยจำนวนมากเลย กลับไม่ทานเนื้อวัว เอ้า คนที่เป็นลูกหลานแต้จิ๋วไม่ทานเนื้อวัว แต่ที่แต้จิ๋วกลับโดดเด่นโด่งดังในเรื่องของเนื้อวัว เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไร มันเป็นเรื่องของข้อห้ามหรือว่าความเชื่ออย่างไร จีนอะไรยังไงในตอนนี้มีคำตอบให้ครับ จริงๆแล้วนะครับในเรื่องของการที่บอกว่ามีผู้คนจำนวนหนึ่งเนี่ยไม่กินเนื้อวัวทั้งในเมืองไทยที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนส่วนหนึ่งนะครับที่เมืองจีนก็มีคนไม่กินเนื้อวัวเช่นเดียวกันแน่นอนนะเดาได้ว่ามีเหตุผลมาจากความเชื่อทางประเพณีนะครับคือสมัยก่อนครับท้องถิ่นบางแห่งเนี่ยเขามีข้อห้ามของเทพนะครับที่ดูแลในเรื่องของการเกษตรนะครับว่ามีเทพวัวนะครับและเราเนี่ยจำเป็นต้องตอบแทนบุญคุณของเทพวัวเพราะว่าวัวเนี่ยถือว่าเป็นแรงงานสำคัญเป็นคนในครอบครัวก็ว่าได้ครับชาวแต้จิ๋วบางหมู่บ้านนะครับเขามองว่าวัวเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณและมองว่าการกินเนื้อวัวเนี่ยถือว่าอกตัญญูเลยครับผู้ประกอบการนะครับที่ทำอาชีพเชือดสัตว์นะครับหรือว่าขายเนื้อวัวบางคนเนี่ยก็เรียกว่าสาบานเอาไว้เลยว่าตลอดชีพนะตลอดชีวิตเนี่ยจะไม่แตะต้องจะไม่รับประทานเนื้อวัวคือขายอย่างเดียวแต่ว่าตัวเองไม่กินเพื่อเป็นการชดเชยบาปนะครับซึ่งความเชื่อเรื่องนี้นะครับก็ได้แพร่ตามผู้คนที่อพยพมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงในประเทศไทยด้วยอันนี้เป็นเหตุผลข้อหนึ่งว่าทำไมคนไทยเชื้อสายจีนบางคนถึงไม่กินเนื้อวัวนะครับส่วนอีกความเชื่อหนึ่งก็เกี่ยวข้องกับปึงเถ่ากงนะหรือว่าเทพเจ้าที่นะในเมืองไทยซึ่งก็ดูแลรักษาปกปักชาวจีนพ้นทะเลด้วยนะครับมีความเชื่อว่าปึงเถ่ากงนะครับท่านมีพาหนะเป็นวัวครับและเพื่อแสดงความเคารพต่อท่านนะครับคนก็เลยงดเว้นการกินเนื้อวัวไปด้วยความเชื่อนี้นะครับฝังรากลึกในชุมชนชาวจีนพ้นทะเล โดยเฉพาะในเมืองไทยกลายเป็นข้อห้ามของกลุ่มคนรุ่นเก่าเลยครับบอกให้ลูกหลานเนี่ยอย่ากินเนื้อวัว ในพุทธศาสนาแบบไทยนะครับซึ่งก็มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาพราหมณ์ฮินดูด้วยก็มองว่าวัวเนี่ยเป็นสัตว์มีบุญเป็นสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับหลายคนก็ไม่กินเนื้อวัวตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูด้วยแม้จะไม่มีคำสั่งห้ามนะครับแต่ว่าความเชื่อเหล่านี้นะฮะก็มีผลทางวัฒนธรรมทำให้เกิดความรู้สึกเกรงใจครับในการกินเนื้อวัวนะครับหลายคนไม่กินเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าโดนห้ามแต่แค่รู้สึกว่าปู่ย่าตาทวดเขาห้ามมานะฮะเขาบอกมาว่าไม่ดีนะฮะก็เลยไม่กินก็ได้เลี่ยงๆเอานะครับกลายเป็นว่าไม่กล้ากินบางคนเนี่ยไม่เคยลองชิมด้วยซ้ำว่าเนื้อวัวเนี่ยมีรสชาติอย่างไรโดยเฉพาะในกลุ่มคนแต้จิ๋วนะครับจากเมืองจีนเนี่ยก็มีความเชื่อนะมีข้อห้ามในท้องถิ่นที่มีลักษณะแบบนี้มาเมืองไทยก็ยังมีข้อห้ามมีเรื่องให้เลี่ยงการกินเนื้อวัวเข้าไปอีกนะฮะเลยสองแรงบวกกันก็เลยกลายเป็นไม่กินเนื้อวัวแล้วกัน ทีนี้มาถึงเรื่องของความเมตตากรุณาและการนับถือพระโพธิสัตว์กวนอิมหรือว่าเจ้าแม่กวนอิมครับอันนี้เป็นเคสที่คลาสสิกเลยเราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กเลยว่านับถือเจ้าแม่กวนอิมก็เลยไม่กินเนื้อวัวครับเนื้อวัวเกี่ยวข้องกับเจ้าแม่กวนอิมอย่างไรคำพูดนี้นะครับฟังดูเรียบง่ายนะครับหลายคนก็ไม่ได้นึกถึงเหตุผลกันไปแล้วเพราะว่าชินแล้วว่าถ้านับถือเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยก็จะไม่กินเนื้อวัวครับมันสืบทอดกันมาเป็นร้อยปีแล้วหรืออย่างไรเจ้าแม่กวนอิมนะครับหรือว่ากวนอินผูสะนะฮะหรือว่ากวนอิมผอศักในภาษาแต้จิ๋วนะครับ ในทางอินเดียเนี่ยก็เรียกว่าเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเป็นหนึ่งในพระโพธิสัตว์ที่ได้รับความเคารพบูชามากที่สุดในโลกของคนจีนเลยนะครับโดยเฉพาะในหมู่ชาวจีนพ้นทะเลที่ประเทศไทยเนี่ยก็นับถือท่านมากมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตากรุณาปราณี บางความเชื่อนะครับระบุว่าเจ้าแม่กวนอิมนะครับห้ามฆ่าสัตว์โดยเฉพาะสัตว์ใหญ่ผู้คนก็เลยเลี่ยงการกินเนื้อวัวนะครับซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่ที่มีบุญคุณ ช่วยให้มนุษย์เนี่ยทำการเกษตรให้มีอาหารการกินอื่นๆได้นะครับ ประวัติศาสตร์การเลี่ยงกินเนื้อวัวในหมู่ผู้ที่มีความเคารพนับถือเจ้าแม่กวนอิมนะครับที่เมืองจีนเนี่ยบันทึกเอาไว้ว่ามีการห้ามมีการเลี่ยงกินเนื้อวัวนะครับตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงหรือว่าราว ห้าหกร้อย ปีกันมาแล้วนะครับในกลุ่มคนที่มีความศรัทธาต่อเจ้าแม่กวนอิมนะครับคือมันเป็นความคิดตามศาสนาพุทธนิกายมหายานผสมกับความเชื่อพื้นบ้านนะคนจีนจำนวนมากเนี่ยหันมาถือศีลกินเจคือไม่ฆ่าสัตว์ด้วยแล้วก็ไม่กินเนื้อสัตว์ด้วยวัดเจ้าแม่กวนอิมในหลายเมืองนะครับออกข้อห้ามเลยว่าผู้ที่มีความศรัทธานะครับให้งดเว้นเนื้อวัวเป็นพิเศษด้วยนะครับระบุไปเลยว่าสัตว์ใหญ่ที่หมายถึงก็คือวัวครับจริงๆนะครับเรื่องของเนื้อวัวเนี่ยเป็นอาหารอันโอชะนะครับเป็นเนื้อสัตว์ที่ได้รับความนิยมมากในหมู่ชาวจีนที่ทางฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนะครับ แต่ว่าที่เมืองไทยหรือว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยกลุ่มคนที่เป็นชาวจีนที่มาจากภูมิภาคแต้จิ๋วซัวเถาหรือว่าชาวฮกเกี้ยนที่มีวัฒนธรรมประเพณีใกล้เคียงกันเนี่ยนะฮะกลุ่มนี้แหละที่เป็นคนที่มักจะไม่รับประทานเนื้อวัวครับ อีกข้อสันนิษฐานหนึ่งนะครับซึ่งมีความเป็นไปได้ค่อนข้างมากเกี่ยวกับเรื่องของกระแสไม่กินเนื้อวัวนะครับเขาว่ากันว่าเกิดมาจากความฮอตฮิตของละครโทรทัศน์นะครับที่ฉายเมื่อราว สี่สิบ ปีก่อนหรือประมาณปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ครับเรื่องนั้นนะครับมีชื่อว่ากำเนิดเจ้าแม่กวนอิมแม้ว่าจะมีเสียงวิจารณ์ในการเล่าเรื่องศาสนามากเกินไปผ่านสื่อทีวีนะครับเป็นกระแสดราม่าในฮ่องกงตอนนั้นนะครับแต่เมื่อมีการออกอากาศจริงๆเนี่ยโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยทำเรตติ้งสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยกลายเป็นหนึ่งในละครโทรทัศน์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ของ ที วี บี นะฮะสถานีโทรทัศน์ของฮ่องกงเขาจุดหักเหสำคัญของความเชื่องดเนื้อวัวนะครับก็มาจากเนื้อหาในละครนี่แหละที่เล่าถึงเมี่ยวจงอ๋องนะครับผู้ครองแคว้นซิงหลิงซึ่งเป็นพระบิดาขององค์หญิงเมี่ยวซ่านซึ่งคนจีนมองว่าองค์หญิงเมี่ยวซ่านนะฮะก็เป็นคนคนเดียวกันกับพระโพธิสัตว์กวนอิมคือเอานิยายพื้นบ้านนะครับมารวมเข้ากับเรื่องเล่าจากอินเดียคือการเอาความเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรมาอยู่ในตัวขององค์หญิงเมี่ยวซ่าน มีผลทำให้เจ้าแม่กวนอิมจากช่วงแรกนะครับเมื่อพันกว่าปีก่อนที่เราเห็นภาพวาดเนี่ยท่านเป็นบุรุษเพศหรือว่าเป็นผู้ชายนะครับกลายมาเป็นผู้หญิงก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเล่าขององค์หญิงเมี่ยวซ่านนี่แหละครับโดยตามเรื่องเล่านะครับบอกว่าพระบิดาหรือว่าคุณพ่อของเจ้าหญิงเมี่ยวซ่านนี่นะครับตอนที่ครองแคว้นเนี่ยก็มีความโหดร้ายฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำลายศาสนาแล้วก็ถูกครอบงำโดยพญามารนะครับทำให้ตอนที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยท่านตกนรกขุมที่สิบแปดเลยครับแต่ด้วยกุศลขององค์หญิงเมี่ยวซ่านนะครับที่ท่านมีความดีเป็นพิเศษนะครับก็ได้บรรลุธรรมแล้วก็กลายเป็นเจ้าแม่กวนอิมพระบิดาของท่านนะครับก็เลยได้กุศลบุญไปด้วยครับได้กลับมาเกิดใหม่ในโลกมนุษย์นะครับแต่ว่าไม่ได้เกิดเป็นคนครับกลับมาเกิดใหม่เป็นวัวครับพอจะปฏิปต่อภาพได้หรือยังว่า พระบิดาหรือว่าพ่อขององค์หญิงเมี่ยวซ่านซึ่งก็คือเจ้าแม่กวนอิมในความคิดแบบจีนเนี่ยกลับมาเกิดเป็นวัวครับเลยกลายเป็นว่าคนจีนก็เลยมีความคิดว่าเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยแสดงความเมตตาแม้ต่อบิดานะครับที่เคยทำชั่วร้ายให้กลับมาเกิดเป็นวัวดังนั้นคนที่มีความเคารพต่อเจ้าแม่กวนอิมก็จึงไม่ควรกินวัวครับเพราะว่าถ้าไปกินวัวเนี่ยก็เหมือนไปกินพระบิดาหรือว่าพ่อของเจ้าแม่กวนอิมรวมถึงญาติพี่น้องตัวเองที่เคยทำชั่วแล้วก็ตกนรกลงไปนะครับอาจจะกลับมาเกิดใหม่เป็นวัวถ้ากินวัวเข้าไปเนี่ยก็เหมือนกับไปกินญาติพี่น้องที่เคยมีพระคุณกับตัวเองด้วยความสำเร็จของละครทีวีนะครับกำเนิดเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็เรื่องเล่าตรงนี้เองครับทำให้กระแส ไม่กินเนื้อวัวนะครับแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วผมเคยได้ยินผู้ใหญ่หลายคนพูดถึงว่าได้ดูละครเรื่องนี้แล้วก็มีผลเหมือนกันว่าสี่สิบปีก่อนนะสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีผลอย่างยิ่งครับทำให้คนในเมืองไทยเนี่ยนะเลิกกินเนื้อวัวกันไปส่วนหนึ่งเลย เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในไทยด้วยนะครับในสิงคโปร์มาเลเซียเวียดนามแล้วก็ชาวจีนพ้นทะเลในประเทศอื่นๆที่ดูละครตัวนี้นะครับก็เริ่มที่จะเชื่อมโยงว่าการไม่กินเนื้อวัวคือการแสดงความเคารพต่อเจ้าแม่กวนอิม ประโยคนี้นะครับถ้าพูดในประเทศไทยบอกว่านับถือเจ้าแม่กวนอิมไม่กินเนื้อวัวนะครับเป็นเรื่องปกติมากๆครับนะเราได้ยินมาตั้งแต่เด็กนะแต่ถ้าไปพูดที่ประเทศจีนบอกว่านับถือเจ้าแม่กวนอิมไม่กินเนื้อวัวนะครับคนจีนรอบข้างนี่คือทำหน้างงใส่แล้วเฮ้ยเกี่ยวอะไรนับถือเจ้าแม่กวนอิมทำไมต้องไม่กินเนื้อวัวเพราะว่าไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนนะครับที่เกาะไหหลามนะหรือว่าไปที่ผู่ถัวซานที่เจ้อเจียงนะครับที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่กวนอิมนะครับข้างๆนะฮะก็มีร้านอาหารที่ขายเนื้อวัวทั้งนั้นครับคือคนจีนที่แผ่นดินใหญ่เนี่ยไม่ได้มีความเชื่อมโยงเลยว่านับถือเจ้าแม่กวนอิมแล้วจะกินเนื้อวัวไม่ได้นะไม่เกี่ยวกันเลยความเชื่อนี้นะฮะหนักแน่นมากๆเข้มแข็งมากๆในประเทศไทยของเราครับ หลายคนยังสับสนนะครับระหว่างความสัมพันธ์ของเมืองซัวเถาหรือว่าซัวเทาหรือว่าที่จีนกลางออกเสียงว่าซ่านโถ นะกับเมืองแต้จิ๋วที่จีนกลางเรียกว่าเฉาโจวนะเป็นเมืองที่มีต้นกำเนิดวัฒนธรรมมาอย่างยาวนานนะครับทั้งสองเมืองนี้เนี่ยนะคนละเมืองกันครับนะอยู่ทางตะวันออกของมณฑลกวางตุ้งติดกับทะเลจีนใต้นะครับเป็นบ้านเกิดของชาวจีนพ้นทะเลจำนวนมากเลยที่อพยพมาเมืองไทยสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียซัวเถาเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่เกิดใหม่นะครับเป็นศูนย์กลางทางการค้าริมทะเลเมื่อประมาณ ร้อยถึงสองร้อย ปีที่ผ่านมาส่วนหัวใจของอารยธรรมนะความเป็นคนแต้จิ๋วซัวเถานะครับที่พูดคำว่าจะปึงจะมวยคนกลุ่มนี้เนี่ยนะฮะก็มีมาตั้งแต่พันกว่าปีก่อนที่บริเวณเมืองแต้จิ๋วหรือว่าเมืองเฉาโจวสองเมืองนี้นะครับในปัจจุบันคนจีนเขาจะรู้จักในนามเรียกรวมๆว่าเฉาชั่นนะเป็นการเอาตัวย่อมาประกอบกันนะก็หมายถึงแต้จิ๋วซัวเถาก็คือเฉาชั่นครับที่ต้องเกริ่นให้ฟังนะครับยังคงเกี่ยวข้องกับเรื่องของเนื้อวัวนะครับต้องเท้าความก่อนเพื่อความเข้าใจนะครับภูมิภาคนี้นะครับอยู่ไม่ไกลจากเซินเจิ้นแล้วก็ฮ่องกงแต่ว่ามีความเอกลักษณ์ของความเป็นชนบทแล้วก็มีวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนใครมีประชากรรวมกว่าสิบห้าล้านคนและอีกหลายสิบล้านคนก็กระจายตัวอยู่ทั่วโลกนะครับในเมืองไทยเนี่ยใครมีเชื้อสายแต้จิ๋วก็คงจะรู้ตัวกันอยู่แล้ว เอกลักษณ์สำคัญของวัฒนธรรมแต้จิ๋วก็คือเรื่องของภาษาครับที่มีความแตกต่างจากภาษาของชาวจีนแคะหรือว่าฮักกาแตกต่างจากกวางตุ้ง แตกต่างจากภาษาจีนกลางนะครับ มีคนบอกว่าภาษาแต้จิ๋วเนี่ยโอ้โหใช้งานพูดกันมาตั้งแต่สมัยของจินซีฮ่องเต้ สองพัน กว่าปีก่อน ถือว่าเป็นภาษาราชการจีนโบราณที่ยังคงการใช้งานพูดคุยกันอยู่ในทุกวันนี้ ขนบธรรมเนียมดั้งเดิมก็เข้มแข็งนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความกตัญญูและการเคารพบรรพบุรุษ มีการไหว้เชงเม้งใหญ่โตนะครับ ช่วงตรุษจีนนะฮะ งานเทศกาลเนี่ยคนแต้จิ๋วไหว้เจ้าเก่งมาก อาหารแต้จิ๋วนะฮะก็เน้นรสชาติไม่จัดจ้าน ให้ความสำคัญกับเรื่องของความสดใหม่ โดยเฉพาะเรื่องของข้าวต้มขาว ข้าวต้มทะเล เต้าหู้ อาหารทะเลของดอง น้ำซุปต่างๆ รวมถึงลูกชิ้นเนื้อวัวก็เป็นอาหารเมนูดังนะฮะของแต้จิ๋วเขาเลย คนแต้จิ๋วในไทยนะครับหลายบ้านนะครับก็ยังนิยมการรับประทานข้าวต้มรอบดึกนะอันนี้เป็นวัฒนธรรมเฉพาะของคนแต้จิ๋วด้วยเหมือนกัน ลักษณะนิสัยนะครับก็คือมีความซื่อสัตย์ครับคนแต้จิ๋วนะฮะรักครอบครัวแล้วก็ค้าขายเก่งครับเขาบอกว่าหัวเซ็งลีนะฮะกันมาแต่โบราณกาล คนแต้จิ๋วเนี่ยมีสายเลือดของความเป็นพ่อค้ากันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดนะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีการเดินทางตามแม่น้ำนะฮะ และเมื่อมีการย้ายเมืองย้ายศูนย์กลางทำการค้าออกมาที่ริมทะเลที่บริเวณเมืองซัวเถามีการเจอกับชาวต่างชาตินะก็ยิ่งเป็นการหนุนนำในเรื่องของความสามารถในการค้าขายการเทรดกันมาตั้งแต่สมัยก่อนนู้นเลยนะครับ ในเรื่องของความเป็นเลือดชาวแต้จิ๋วอุปนิสัยต่างๆเนี่ยสามารถจะถามได้สำหรับใครที่เคยได้ยินว่าปู่ย่าตาทวดนะมาจากแต้จิ๋วซัวเถานะครับว่าเป็นแบบนี้จริงไหมคนแต้จิ๋วค้าขายเก่งจริงหรือไม่แล้วเรื่องของอาหารการกินที่เรากินกันอยู่ในบ้านเนี่ยเหมือนกับที่ผมประวิทย์เนี่ยเล่าให้ฟังหรือเปล่านะครับ ก่อนจะเล่าเรื่องของทีเด็ดอาหารแต้จิ๋วกันต่อนะครับ ก็อยากจะมาบอกว่าไทยคำจีนคำนะครับ เรามีการจัดคณะ กินหรูอยู่สบายสไตล์ไม่เร่งรีบนะครับ ไปเที่ยวที่แต้จิ๋วซัวเถากันอยู่บ่อยๆ ก็จะเข้าใจภาพรวมของความเป็นแต้จิ๋วซัวเถาได้ง่ายนะแล้วก็ลึกซึ้งกว่าการมานั่งฟังผมเล่าอยู่ตรงนี้เสียอีกแถมปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าง่ายมากๆนะครับ แค่โทรศัพท์หรือว่าทัก ไลน์ ไอ ดี เข้ามาจองนะครับผม แล้วก็จัดกระเป๋าให้ถูกต้องนะครับ เตรียมพาสปอร์ตให้เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือเนี่ยไทยคำจีนคำจัดการให้ แล้วก็ผมนะฮะจะเดินทางไปด้วยครับ เราจะไปกันด้วยสายการบิน China Southern Airlines นะครับ อย่างรอบล่าสุดที่เราเปิดรับจองก็คือช่วงเดือนกันยายนนะครับ วันที่ หกถึงเก้า เนี่ยนะฮะ เราก็จะมีไปกันที่เมืองเก่าซัวเถา นะที่เป็นสถานที่ที่การค้ารุ่งเรือง เป็นที่ตั้งของห้างสรรพสินค้าแห่งแรกของมณฑลกวางตุ้งสมัยก่อน ไปที่บริเวณปากอ่าวนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่บรรพบุรุษของใครหลายบ้านเนี่ยเคยเดินทางผ่าน ได้มีโอกาสขึ้นไปสักการะเทพเจ้าหมาโจ้ หรือว่าที่คนท้องถิ่นเรียกว่าไห่ตังม่านะครับ เป็นศาลที่เก่าแก่หลายร้อยปี แล้วก็ยังจะพาไปดูสถาปัตยกรรมดั้งเดิมของเศรษฐีอันดับหนึ่งของแต้จิ๋วหรือว่าต้นตระกูลหวังหลีนะครับ ที่เขามาเจริญรุ่งเรืองอยู่ที่เมืองไทยของเราด้วย แน่นอนครับจะได้เดินทางจากบริเวณซัวเถาเนี่ยเข้าไปที่เมืองแต้จิ๋วที่มีประวัติความเป็นมากว่าพันปีนะครับและจะได้ไปสักการะสุสานฉลองพระองค์และก็พระมาลาของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งคงจะต้องเล่ากันอีกครั้งหนึ่งว่าท่านนะครับมีความเกี่ยวข้องกับความเป็นแต้จิ๋วซัวเถากันอย่างไรนอกจากนี้นะครับผมจะพาไปที่สุสานดั้งเดิมของหลวงปู่ไต้ฮงหรือว่าไต้ฮงกงนะครับผู้เป็นแรงบันดาลใจของการก่อกำเนิดมูลนิธิป่อเต็กตึงซึ่งก็ตั้งอยู่ที่เมืองซัวเถาอยู่แถวเขตเตี่ยเอียะด้วยนะครับพาไปไหว้ศาลดั้งเดิมแล้วก็สุสานจริงๆของท่านเลยรวมถึงยาวไปยังศาลโบราณของตัวเหล่าเอียะเทพเจ้าแห่งทิศเหนือที่คนไทยเคารพนับถือนะครับบางคนเรียกท่านว่าเจ้าพ่อเสือนะครับศาลเก่าแก่ที่ปู่ย่าตาทวดนะครับเหล่ากงเหล่ามากของใครหลายท่านอาจจะเคยไปไหว้มานะครับตั้งอยู่ที่เมืองซัวบ้วยไม่ไกลจากเมืองซัวเถามากนักนะครับอันนี้ผมก็จะพาไปไหว้ด้วยตัวเองแล้วจะพาไปชี้ให้ดูเลยครับพาไปแนะนำเลยว่าองค์ไหนเป็นองค์ดั้งเดิมกันแน่นะครับเพราะว่าขนาดของวัดและศาลเจ้าของท่านเนี่ยก็ใหญ่โตโอฬารมากๆที่สำคัญนะครับที่นั่นจะมีการสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ใหม่เอี่ยมนะครับเป็นที่ตั้งของเรือหัวสีแดงครับตั้งแต่บริเวณทางเข้าเลยนะครับพอเราเข้าไปแล้วเนี่ยก็สามารถไปถ่ายภาพกับเรือหัวสีแดงจำลองนะครับถือว่าเป็นยานพาหนะแห่งความทรงจำที่ใครหลายคนเนี่ยใช้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเป็นแรมเดือนมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เมืองไทยนะครับโดยภายในพิพิธภัณฑ์นะครับในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเศษๆเนี่ยผมนะฮะจะเป็นคนเล่าเรื่องความเป็นมาแบบทุกแง่ทุกมุมของวีรกรรมชาวจีนโพ้นทะเลให้กับทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันได้รับชมรับฟังอยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็ซาบซึ้งใจไปด้วยกันนะครับสามารถทัก ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาได้ในตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าเราเปิดจองมาสักพักหนึ่งแล้วไม่แน่ใจว่าที่นั่งเหลือมากน้อยแค่ไหนต้องสอบถามทีมงานของผมเข้ามานะครับ แอท ไทย Chinese Talk ครับนะหยิบโทรศัพท์มือถือมาแอดกันง่ายๆหรือว่ายกหูมาเลยก็ได้ครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ สอง สี่ สี่ เก้า สี่ นะครับเราจัดอาหารอย่างดีนะครับจัดหนักจัดเต็มเมนูดังๆกินครบทั้งห่านหัวสิงโตอาหารทะเลข้าวต้มคนรวยที่โจทย์จันกันนะครับไทยคำจีนคำวางมาตรฐานแบบกินหรูอยู่สบายสไตล์ไม่เร่งรีบห้าดาวไปจนถึงที่พักก็คือโรงแรมเชอราตันกลางเมืองซัวเถาด้วยนะครับส่วนประเด็นของเรื่องเมนูทีเด็ดที่เราเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ต้นในคอนเทนต์ตัวนี้นั่นคือเรื่องของลูกชิ้นเนื้อวัวแล้วก็เนื้อวัวหม้อไฟนะครับฟังกันต่อครับว่าเรื่องราวของมันเป็นอย่างไรหลายคนบอกว่าอ้าวแล้วประวิทย์นะคุณวิทย์จะมีพาไปกินหรือเปล่ามีให้พี่กินมีให้พี่ชิมหรือเปล่าเดี๋ยวฟังต่อก่อนนะครับเดี๋ยวผมบอกให้ฟังครับ เมื่อความอร่อยขั้นเทพไม่ได้มาจากเฉพาะวัตถุดิบอย่างเดียวเท่านั้นแต่มาจากฝีมือคนครับเรากำลังจะพูดถึงอาหารที่ขึ้นชื่อที่สุดของแต้จิ๋วซัวเถาหรือว่าที่ภาษาจีนเขาเรียกว่าเฉาชั่นหนิวโร่ เนื้อวัวในแบบฉบับของแต้จิ๋วซัวเถาครับ สิ่งที่ทำให้เนื้อวัวจากดินแดนแห่งนี้นะครับมีความโดดเด่นเนี่ยไม่ใช่สายพันธุ์ของวัวหรือว่าฟาร์มเลี้ยงระดับพรีเมียมแบบเนื้อญี่ปุ่นเนื้อนิวซีแลนด์อะไรก็ว่าไปนะฮะแต่ว่าจุดเด่นของเนื้อซัวเถาแต้จิ๋วเนี่ยก็คือศาสตร์และศิลปะบนเขียงครับการใช้มีดครับการใช้ศิลปะในการตีลูกชิ้นที่คนธรรมดาเนี่ยเลียนแบบไม่ได้ ในร้านเนื้อหม้อไฟแบบแต้จิ๋วซัวเถาที่มีอยู่หลายแห่งในเมืองนะครับแต่ว่าร้านไหนมีทีเด็ดร้านไหนขึ้นชื่อเนี่ยเดี๋ยวไว้ผมจะพาไปอีกทีหนึ่งเขาจะไม่แล่เนื้อรอเอาไว้นะครับแต่ว่าจะรอให้ลูกค้าสั่งก่อนแล้วก็จะใช้มีดเนี่ยแล่เนื้อสดๆต่อหน้าเลยเพื่อคงความสดใหม่โชว์ฝีมือครับทักษะ skill พวกนี้นะครับต้องฝึกกันมาเป็นสิบปีวัวหนึ่งตัวนะครับถูกแยกออกมาเป็นสามสิบกว่าชิ้นส่วนเลยครับสามารถเลือกได้นะครับแต่ว่าที่เด่นๆนะนะถ้าไปถึงเนี่ยต้องสั่งแน่นอนเลยก็คือบริเวณเนื้อลายหินอ่อนภาษาจีนเขาจะเรียกว่าเฉวยฮวานะแล้วก็เนื้อหัวไหล่อ่อนนุ่มหรือว่าที่เรียกว่าสือเหริน แล้วก็เนื้อไขมันส่วนหน้าอกอันนี้มันจะกรุบๆกรอบๆหน่อยโอ้โหผมพูดแล้วน้ำลายไหลเขาเรียกว่าชงโขหยิวเคล็ดลับก็คือการแล่ตัดไปตามแนวกล้ามเนื้อของน้องวัวนะครับอย่างแม่นยำเพื่อให้เนื้อนุ่มนะครับจริงๆก็คือจัดการมันในวันนั้นเลยนะฮะเอาว่าเข้าใจกันละกันนะฮะแล้วก็การหั่นเนี่ยจะหั่นบางในระดับมิลลิเมตรครับนะฮะประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า มิลสามารถให้แสงเนี่ยส่องผ่านเนื้อได้เลยนะครับ เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ก็คือว่าการแล่บางๆแบบนี้เนี่ยช่วยทำให้เส้นใยกล้ามเนื้อเนี่ย มันนุ่มนะฮะ กินอร่อยโดยไม่ต้องนำไปหมักกับอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็ความสดของมันด้วยนะฮะเด้งๆเลย เมื่อจุ่มในน้ำซุปเพียง หนึ่งถึงสาม วินาทีนะฮะหรือไม่เกิน แปด วินาทีเนี่ยในเนื้อบางส่วนเนี่ยเขาจะมีระบุเอาไว้นะฮะว่าควรจะ ต้มควรจะจุ่มควรจะลวกเนี่ยในระยะเวลาเท่าไหร่นะฮะรสชาติมันจะเข้มข้นแบบละลายในปากทันทีครับโอ้โหถ้าไม่กลัวติดคอนี่สามารถกลืนได้เลย มันเป็นสุดยอดแห่งความเหนียวนุ่มที่เครื่องจักรเนี่ยเลียนแบบไม่ได้นะครับลูกชิ้นเนื้อวัวแต้จิ๋วความภาคภูมิใจระดับชาติที่ทั่วโลกต้องยอมสิโรราบครับโอ้โหขนาดนั้นเลยนะฮะลูกชิ้นนะครับนำมาจากเนื้อบริเวณโคนขานะครับต้องใช้ตัวอุปกรณ์สไตล์แต้จิ๋วเนี่ยทุบลงไปเรื่อยๆนะครับไม่ใส่แป้งอะไรเลยนะฮะตีกันไปใช้เวลานะครับประมาณสี่สิบนาทีรวมแล้วถ้านับนะตีทั้งหมดเนี่ย สามพันหกร้อย ครั้ง มีการเติมน้ำแข็งแล้วก็เกลือนะครับ รวมถึงมีการควบคุมอุณหภูมิเพื่อให้โปรตีนในตัวของเนื้อเนี่ยนะฮะเกิดการเซตตัวเด้งดึง ไม่มีการใส่แป้งสารกันเสียหรือว่าใช้เครื่องจักรใดๆนะครับ ใช้แรงงานมนุษย์ ใช้ทักษะฝีมือล้วนๆ โดยคนแต้จิ๋วเขาว่ากันว่านะครับ แต่ว่าผมก็ไม่เคยเห็นใครทำนะ เพราะถ้าทำเนี่ยมันจะเสียดายมากๆเลย เขาบอกว่าลูกชิ้นเนื้อวัวที่ผ่านกระบวนการโบราณแบบนี้นะฮะ ถ้าปล่อยลงพื้นนะจากบริเวณประมาณเอวนะฮะ ปล่อยลงไปเนี่ยนะฮะ มันจะเด้งขึ้นมาจากพื้นประมาณ สามสิบ เซนครับนะ ไม่ใช่แบบแผลลงไปไม่ใช่นะ คือต้องเด้งขึ้นมาเหมือนปิงปองประมาณ สามสิบ เซนติเมตร คือมันเด้งดึงขนาดนั้น ไม่ได้ใช้แป้ง ไม่ได้ใช้สารอะไรเลยนะครับ ใช้ความสดใหม่ของเนื้อล้วนๆเลย กัดแล้วต้องฉ่ำ ไม่แห้ง ไม่ฝืด มีรสของเนื้อเต็มคำนะครับ อันนี้คือสำคัญมากๆนะครับ กระบวนการต่างๆ ทักษะของมือ แล้วก็เรื่องของระยะเวลา การรับประทานเนื้อสไตล์แต้จิ๋วเนี่ยเหมือนกับเป็นปรัชญา ความสดคือรสชาติ และการแช่แข็งเนี่ยคือศัตรูของมนุษยชาติ อย่าไปทำเอาเลย ร้านต้นตำรับนะครับ เขาจะรับเนื้อมาสดๆจากโรงเชือดเลยนะครับ แล้วก็ต้องรับประทานภายใน สี่ ชั่วโมงห้ามเกินนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นร้านไหนนะครับ ถ้าไปที่แต้จิ๋วซัวเถาด้วยกันเนี่ย ผมก็ยินดีชี้เป้านะ หรือว่าจะไปด้วยกันไหมครับ ยังไงดีครับ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ หรือว่าทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมขอคิดดูก่อน ไปด้วยกันไหม จะไม่มีการแล่เก็บไว้ล่วงหน้านะครับ เมื่อลูกค้าสั่งจานไหนเชฟก็จะแล่จานนั้น น้ำซุปที่ใช้ลวกก็คือน้ำใสๆนะครับ ต้มจากกระดูกวัว แล้วก็หัวไชเท้านะครับ ต้มนาน แปด ชั่วโมงครับ คือเรียกว่าเคี่ยวกันไว้จนรสชาติยอดเยี่ยมนะฮะ เขาจะไม่ใส่ผงชูรสนะฮะ ไม่มีซอสปรุง กลิ่นหอมล้วนๆเนี่ยมาจากธรรมชาติ ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบห้า นะครับ ลูกชิ้นเนื้อวัวแบบแต้จิ๋ว รวมถึงกรรมวิธีในการแล่เนื้อแบบแต้จิ๋วซัวเถาเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ภาษาจีนเขาจะเรียกว่าเฟยอู้จื้อเหวินฮวาอีฉานนะ ประจำมณฑลกวางตุ้งนะ เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยนะครับ เรื่องของเนื้อและการแล่เนื้อนะครับ ว่ากันว่าเฉาชั่นนิวโร่นะฮะ หรือว่าเนื้อสไตล์แต้จิ๋วซัวเถาเนี่ย มันไม่ใช่แค่การกินเนื้อธรรมดาครับ แต่มันเป็นฝีมือมนุษย์ที่เปลี่ยนเนื้อธรรมดาให้กลายเป็นงานศิลปะที่กินได้ครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วใครน้ำลายไหลเหมือนผมบ้างครับสำหรับการนำคณะไปเยือนแต้จิ๋วซัวเถาในทุกๆทริปทุกๆครั้งนะครับกลายเป็นกิจวัตรของผมไปแล้วคือพลาดไม่ได้นะพาทุกท่านไปเยือนแต้จิ๋วซัวเถาเนี่ยนอนโรงแรมดีๆกินอาหารดีๆร้านดังๆห่านพะโล้หมูเห็ดเป็ดไก่นะมาครบนะฮะแต่นะฮะก็เป็นปัญหาของพี่น้องชาวไทยอยู่พอสมควรอย่างที่เล่าไปว่าการนับถือเจ้าแม่กวนอิมนะความเชื่อส่วนบุคคลเราไม่ว่ากันนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ได้รับประทานเนื้อก็คือไม่กินเนื้อนะฮะในเมนูอาหารของเราเนี่ยเราจะไม่ได้จัดเนื้อเอาไว้ให้ในโต๊ะอาหารทุกๆมื้อเลยที่ทุกท่านเห็นภาพที่เรา ใส่ให้ดูอยู่ในตอนนี้คือรับประกันได้นะครับไม่ต้องกังวลสำหรับท่านที่ไม่ได้รับประทานเนื้อนะครับไปกันอีกครั้งหนึ่งไปกันรอบไหนๆก็จะเป็นมาตรฐานเดิมนะครับไทยที่อยากไปเที่ยวแต้จิ๋วซัวเถาด้วยกันกับทางไทยคำจีนคำนะครับเราเปิดรอบใหม่แล้วต้นเดือนกันยายนนะครับ หกถึงเก้า กันยายน สี่ วัน สาม คืน สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับกินหรูอยู่สบายสไตล์ไม่เร่งรีบบินแบบ full service กับสายการบิน China Southern Airlines แล้วก็ไปนอนที่เชอราตันโดยผมนะครับวิทย์ไทยคำจีนคำก็จะร่วมเดินทางไปพูดคุยนะครับอย่าเรียกว่าให้ความรู้เลยเรียกว่าไปแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเดินทางท่องเที่ยวพูดคุยทักทายสนทนาไปด้วยกันนะครับส่วนท่านที่มีความคิดว่าเอ้านะฮะประวิตรเล่ามาขนาดนี้แล้วเรื่องของเนื้อวัวนะครับคนที่ไม่รับประทานเนื้อเนี่ยเราก็ไม่ว่ากันแล้วคนที่อยากทานล่ะคนที่ชอบทานเนื้อวัวจะทำอย่างไรนะครับผม ไม่ต้องกระซิบแล้วกันน่าจะได้ยินกันหมดแล้วนะฮะก็คือถ้าไปด้วยกันในรอบนี้เนี่ยนะฮะก็หลังจากที่เรารับประทานมื้อเย็นกันไปแล้วไม่ต้องกินเยอะนะฮะเก็บกระเพาะของท่านไว้นะครับแล้วตอนกลางคืนหลังจากที่เข้าที่โรงแรมแล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะพานะนั่งรถไปกินนะเนื้อหม้อไฟสไตล์แต้จิ๋วซัวเถาแท้ๆไอ้ลูกชิ้นที่บอกเนี่ยที่ปล่อยลงพื้นน่ะนะฮะสามสิบเซนเด้งขึ้นมาเนี่ยจริงไหมนะเนื้อมันสดใหม่อย่างไรเขาแล่จนส่องเห็นไฟทะลุเนี่ยจริงหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราไปด้วยกันแล้วกันสำหรับสายเนื้อเพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยนะผมติดใจมากนะชอบมากๆนะครับเนื้อหม้อไฟแต้จิ๋วซัวเถาเนี่ยนะไม่มีใครเกินนะไปทุกครั้งก็ต้องลองทุกครั้งนะก็จะดีมีความสุขมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแน่นอนถ้าในรอบนี้เนี่ยมีพี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะครับที่เป็นสายเนื้อด้วยกันเนี่ยเดินทางไปด้วยกันกับพวกเราชาวคณะไทยคำจีนคำและเดี๋ยวมื้อดึกนะเดี๋ยวเราไปรับประทานเนื้อหม้อไฟร้านทีเด็ดของแต้จิ๋วซัวเถาด้วยกันนะขออนุญาตนะครับอันนี้พูดจริงให้คลิปนี้เป็นคำยืนยันนะครับ ผมเป็นเจ้ามือให้เองนะไม่ต้องสนใจเรื่องของค่าใช้จ่ายในการไปรับประทานเนื้อมื้อพิเศษมื้อนี้นะครับเอาว่าแค่ทักมาก่อนนะครับเพราะว่าโปรแกรมทริปนี้เนี่ยนะฮะ หกถึงเก้า กันยายนเนี่ยเราก็โปรโมทกันมาหลายช่องทางกันมาสักพักแล้วนะฮะผมเพิ่งเดินทางกลับจากจีนมาเมื่อวานยังไม่ได้ถามทีมงานเลยว่าเหลืออยู่กี่ที่นั่งนะสำหรับการเดินทางไปแต้จิ๋วซัวเถารอบใหม่นี้นะครับเพราะว่าความรู้เนี่ยก็เตรียมไว้ครบแล้วพร้อมออกเดินทางนะครับคณะของเราก็สบายๆใช้รถอย่างดีนะครับมีไกด์ท้องถิ่นดูแลอย่างดีมีผมแล้วก็ทีมงานไปด้วยนะครับผมยังไม่รู้จำนวนว่าตอนนี้รับสมาชิกมาแล้วกี่คนเอาว่าท่านสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้นะครับเบอร์เราขึ้นไว้ให้ตั้งนานแล้วนะศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ สอง สี่ สี่ เก้า สี่หรือว่าง่ายสุดเลยคือทักไลน์เข้ามา แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาครับนะฮะ แอท ไทย Chinese Talk นะฮะบอกว่าสนใจโปรแกรมแต้จิ๋วซัวเถา หกถึงเก้า กันยายนนี้นะครับทักเข้ามาได้เลยทีมงานนะครับจะนำโปรแกรมนะครับส่งให้ท่านพิจารณาทันทีแล้วถ้าตัดสินใจได้แล้วนะฮะชวนคนที่รักนะฮะชวนญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะฮะก็รีบนะฮะแจ้งทีมงานบอกว่าขอลงชื่อจองเลยนะครับและถ้าจะกรุณาก็บอกมาด้วยนะครับว่า อยากจะไปกินเนื้อนะฮะผมจะได้ลงชื่อติ๊กเอาไว้ก่อนจะได้เตรียมรถในการพาทุกท่านไปได้ถูกนะครับเอาว่าบอกกันไว้แค่นี้ครับไม่รู้จะบอกหรือว่าโปรโมทกันอีท่าไหนนะครับเอาว่าเราคบหากันเหมือนเพื่อนแล้วกันไปกินเนื้อด้วยกันนะฮะไปเที่ยวแต้จิ๋วซัวเถาด้วยกันนะทั้งหมดนี้ก็คือคอนเทนต์เนื้อหาของเราครับกับการตั้งประเด็นคำถามที่ว่าเมืองจีนนะครับเขากินเนื้อกันเป็นล่ำเป็นสันจนกลายเป็นอาหารที่โด่งดังทำไมคนไทยเชื้อสายจีนโดยเฉพาะชาวแต้จิ๋วในประเทศของเรานะฮะไม่กินเนื้อนะครับก็หวังว่าจะช่วยกระตุ้นนะฮะความเข้าใจมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้กดติดตามเหมือนเดิมครับช่องทางของเรา Awake Media ไทยคำจีนคำนะฮะเป็นกำลังใจให้กับผมวิทย์ไทยคำจีนคำและก็ทีมงานของเราด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับไปกินเนื้อด้วยกันที่ซัวเถาแต้จิ๋วครับสวัสดีครับ